เฮ้ยมึงฟังกูด้วย เอ็ม ดี วันเนี้ยถึงการจะเป็นแค่การซ้อมอ่ะแต่พวกมึงห้ามแพ้ SMD สู้ไม่สู้
โอ้มาสู้มาสู้มาสู้มา ต้องชนแล้วต้องชนแล้วต้องชนแล้ว
ไปนะไปนะไปนะโฟกัสไป
เฉินนะไปเขียวนะเฉินบอกเพื่อนเฉินไปเขียวไปเขียว
วางแล้ววางแล้ว
ลงเพื่อนลงลง ไปกลุ่มไว้ไปกลุ่มไว้ไปกลุ่มไว้
รีบเซรีบเซรีบลงรีบเซรีบลงไหวไหวรีบเซรีบลงรีบเซรีบลงรีบดันไป
มามาดันขึ้นไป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 
สตาร์ทขึ้นมาไปไปสตาร์ทขึ้นมาสตาร์ทขึ้นมา
มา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 
มา
เอาสองมา
ไปไป
เอ็มดีชุบเพื่อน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 
กันหน่อยกันหน่อย ชุบเพื่อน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 ไปไปไปตายเยอะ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 จัดตายเยอะจัด ต่อไปตายเยอะจัด
ไอเบยิงกูไอเบยิงกูเบยิง
ปืนล้มปืนล้มตรง อี เอ็ม พี ตรง อี เอ็ม พี เลย อี เอ็ม พี ฟัง
เพื่อนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนออก
ไปตาย
ตาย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 ไอ้ตายตาย มึงจัดการไปเลยตัวตายไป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 กูไปกูไปกูมึงไปเก็บปืนเขาตายอ่ะ
ปืนเขาเยอะมาก
เดี๋ยวผมตั้งอยู่วงนะ
ขึ้นไปดิขึ้นไปดิเล่นบ้านเขา
มึงเริ่มปิดตัวชุบได้แล้วเว้ย
ไหวไหว
ตาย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 ลูกพุ่มอ่ะไหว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 
กลับมายิงกลางบ้านหน่อย
บ้านอยู่ยังอยู่
คือแล้วคือแล้วเอ็มคือแล้ว
คือแล้วปรับบี้แล้วปรับบี้แล้วปรับบี้แล้ว มึงปรับบี้ได้แล้วเว้ย ปรับบี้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 
ปืนปืนอยู่ฝั่งขวาเยอะนะน้องปืนอยู่ฝั่งขวาเยอะนะ
ไปกลางไปกลางไปกลาง
พี่ฝั่งขวาปืนเยอะมาก
ไปพี่ยัดไปยัดไป
หลังบ้านเขาเลยจะได้ย้ายย้ายได้พี่
โดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
ขึ้นมาหน่อยข้างหน้าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโดนโดนเฮ้ยไอ้บ้านโดนไอ้บ้านโดนชุบไปชุบไปชุบไป
เพื่อนเพื่อนเราตายเยอะ
เกินกลางไฟแล้วเกิน
ย้ายบ้านนะเขาสั่งย้ายบ้านนะ
ตายอยู่ขวาจอไอ้เหี้ย
ไปพี่พี่
เอาศพนี้เอาศพนี้
ไปเล่นรวมกันดิ พี่พี่
เฮ้ยใจเย็นพี่เปาเย็นใจเย็นพี่เปาใจเย็น
ได้ได้ได้
ลงยิงนะเพื่อนเพื่อนลงลงได้ยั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 งเอาศพไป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 
สายมือมาโดน
เอาศพไปใครตายบ้างใครตายเอาศพไป
มึงนึกได้มึงนึกได้มึงนึกได้
เลยเลยศพเอง
เชิญยันหน่อยเชิญยันหน่อย
ไหวไหวไหว
เฮ้ยมึงมายันตรงนี้ดิตรงกลางมาตรงกลางดิ
ไอ้นี่ก็บวกเหมือนกันนี่
เพื่อนเดียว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 
ไปไปไปโฟกัสเดบ้านเอาเพื่อนไป
มึงดูเพื่อนด้วยมึงอย่าห่วงบ้ามึงดูเพื่อนด้วยเอางานก่อน ไม่เกิดหมดแล้วขวานะ มึงเห็นป้าข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมีดเปลี่ยน
หลังบ้านโดนรีหมดนะ
เฮ้ยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยเพื่อนเปลี่ยนมีดหน่อยไหวไหวไหวเปลี่ยนมีด
หน่อยพี่เต้มึงหลังบ้านเขารีหมดนะ
ตาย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 เยอะตายเยอะ
ชนะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เพื่อนพี่เปาตายพี่เปาตายตรงกู
เดี๋ยวต้องกูหน่อย
ตรงเสียงกูเฮ้ย
เพื่อนย้ายมา
ยัดหน่อยมายัดต้องกู กองไฟหมดมันโดนกองไฟหมด
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่ได้หมดเลย
ดับไปเลยดับไปเลยอย่างงี้ขันให้อย่างงี้
มาอยู่กูมาอยู่กู ยิงคัดปืนหลังบ้านเขาหน่อยยิงคัดปืนหลังบ้านเขาหน่อย
เพื่อนนะ
ยิงคัดปืนหลังบ้านเขาหน่อยโอ้ยมือปืนหลังบ้านเขาหน่อย โบนโบนขัดอีกขัดอีกโบนขัดอีก มันไม่ไหวแล้วโบนขัดอีกขัดอีกยิงให้ รีเพื่อนไปยิงให้
ชุบเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนหน่อยเอ็กซ์
กันเพื่อนเยอะเลย
ขัดให้ขัดให้
มึงไม่ต้องไปฟังเสียงมัน
มีกูอยู่หลังบ้านมึงเล่นเลย มึงเล่นเลยหลังบ้านมีกู
ตายตายตายเยอะตายเยอะมือเอาสบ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 อ
หลัง
เฮ้ยมึงเอามาเก็บตัวชุบหน่อยดิ
มึงโดนไปเลยมึงโดนไป
เขาชุบบนรถนะเขาชุบบนรถนะ
ไปเอาต่อเลยมึงมึงเคลียร์ทีละโซนเคลียร์ทีละโซน
สวยสวยแล้วสวยแล้วไหวไหวอยู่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 
เปลี่ยนมีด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 ไหวแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเล่นมีดเล่นมีดไหวไหวไหวเล่นมีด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 ไหวแล้วไอ้ทีนี้ มานี่สิเพื่อนไปไหนเนี่ยเพื่อนมานี่แล้ว เอาไปเอา
ไปสวยสวยเอาไปต่อไป
เอาดิเอาดิเอาดิเอา
ขึ้นได้เลยพี่
มามามาเขือบุญนี้บุญนี้เขือบุญเขือบุญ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 
ชิวจ้า ไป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 เอาซ่อมเก็บซ่อมเหมือนเดิม
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ถือเลยก็ได้พี่ถือไปก่อนนะพี่
เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
พี่เปาพี่เปาปิดหน่อยพี่ปิดหน่อยปิดหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอ้ยซ้ำหน่อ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 ย
เข้ากับเข้าไปโดนไฟได้ป่ะพี่จ๋า
ไหวแล้วเนี่ยไหวแล้ว
สวย
ช่วยพี่เปาปิดหน่อยช่วยพี่เปาปิดหน่อย
เป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
บุตกูบุตกูจ่อยบุตกู
มานี่ดิ
ตัวนี้เกิดไอตัวนี้เกิดตัวนี้เกิดขอมีดมาลุมยัดหน่อยตัวนี้ตัวนี้
กูจะเกิดแล้วกูไปกูได้กูได้กูได้ไปกูได้ไป
มามายืนให้ ทีบทีบทีบ
ไม่ไม่ไม่เกิดนะไม่เกิดมันช่วย
ไม่เกิดไม่เกิดนะ เอาไปกูไปกูไปกู หมดยังหมดยังหมดยัง
สวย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 ตรงตรงแดงขวาหน้าขวาหน้าตรงเพื่อนขวาหน้าตรงเพื่อน
แถวนี้ใครเข้าวอลหน่อยเข้าวอล
เข้าวอหน่อยเข้า
เฮ้ยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วยเข้าวอด้วย
ตบแล้วตบแล้วมึงเอาศพติดมือไว้มึงเอาศพติดมือไว้มึงเอาศพติดมือไว้
ไล่เชียร์หน่อยไล่เชียร์หน่อยตัวไหนเกิดมึงไล่เลยตัวไหนเกิดแล้วมีไล่เลย
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ป๊อปปล่อย
ไอ้หัวหมีศพปืนนะ
โอเคโอเค
มึงมึงศพมึงมึงแยกศพปืนด้วยนะ เข้าวอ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 
เออเสร็จรถรอเลย
เฮ้ยมามาศพหลังบ้านรีบมาศพหลังบ้าน
หลังบ้านเขามาศพหน่อยหลังบ้านเขาพี่
ใจเย็นเฮ้ยมึงเงียบก่อนดีมึงเงียบก่อนดีใครไม่มีศพมึงไปเอาศพหลังบ้านเขาเร็วๆใครที่มีอะไรนะเร็ว
ฟังกูฟังกูไป
แยกปืนนะปูปะ
บอกเพื่อนเราใครบอกเพื่อนเราบอกเขาวอหน่อย
อ๋อสตาร์ท
เอาศพหลังบ้านเขาถือติดมือแล้วก็หารถ
เราพี่แจ็คไปผมแล้วกันพี่ชาย
พี่พี่เฮ้ยฟังฟังเสียงหน่อยฟังเสียงฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยเพื่อนเอาปืนมายิงเขาเอาปืนมายิงช่วยเพื่อน
ไหนไหนไหน
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งซ้าย
ปั๊มให้แล้วเพื่อนปั๊มให้อยู่เพื่อน
แปดสองเก้าสองแปดสองเก้า
อยู่เพื่อนปั๊มให้อยู่เพื่อนตรงตรงกลางหัน
เฮ้ยใครที่ได้ศพแล้วมึงเซ็นรถเลยใครได้ศพแล้วเซ็นรถเลย ใครได้ศพแล้วเซ็นรถใครได้ศพแล้วเซ็นรถเลยนะ
มึงให้เพื่อนเขาเซ็ตรถก่อนจะได้ไป
จับให้อยู่นะจับให้อยู่กำลังไปโบ้กำลัง
เดี๋ยวกูโดนรถกูก่อน
ได้แล้วนึงนะซ่อมรถก่อน
ได้ละ
เฮ้ยมันขับออกได้นิดนึงนี่หว่า
ไอพี่พี่ขอแลกส้มหน่อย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  ผมไม่อยากว่าพี่รีซอ
รถกูไปไหนวะ
รถกันก่อนได้ปะรถแม่งหายไอ้โบ้
ไม่พี่เอ
รถมันหายหมดเลยว่ะ
กังหันคนนึงขอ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 กังหันไหนกังหันไหนโดนหรอหรือว่าอะไร
ผมมาผมมาผมก็ไม่ได้เบิก
โดนโดนพี่ขวามือขวามือ
เอากูขับให้น้อง
พังแล้วไอ้เหี้ย
เป็นเป็นตรงนี้เบิกรถไหน
เดี๋ยวกูซ่อมให้เดี๋ยวกูซ่อมเดี๋ยวกูซ่อมมึงรอขึ้นนะเดี๋ยวกูซ่อม
คุยกันนะจะหอตอนไหน
รอขึ้นดิ
กูได้แล้วได้แล้ว
น้องเปาป้าไปกับหนูได้ไหมลูก
พี่นี่มึง
ป้าจะไปกับหนูอะไรหนูต้องไปกับป้าดิลูกไอ้ป้า
น้องเปาหนูไปกับใครอะลูก
ไปคนเดียวดิ
อ่ะงั้นเดี๋ยวป้าไปกับหนูโอเคปะ
ไปขึ้นแฟ
ป้ามาขับนะหนูไม่ขับนะ
เหลือศพนึงเอาเฟรม
รถเป็นอะไรอ่ะ
มันพังง่ายมากเลยว่ะ
เฮ้ยรถมันเป็นอะไรอ่ะ
มันพังง่าย
มันขึ้นขึ้นกันไม่ได้เลยอ่ะ
มันพังง่าย
เออมึงเป็นอะไร
ได้ไหมอ่ะ
รถมันเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูซ่อมเสร็จแล้วมึงรอดูเลย เฮ้ยมันวิ่งไปฝั่งนู้นหาพวกเหี้ยอะไรอ่ะ
หนูขับออกวงก่อนก็ได้ขับออกวงรอรับป้าก็ได้
ฟังกูนะ
พี่พี่ไหนอ่ะผมขับรถไปแล้วอ่ะ
เบิร์ดพี่เบิร์ดเพื่อนออกไม่ได้
เฮ้ยพี่มาชนรถให้หน่อย
มาชนรถได้หน่อยเพื่อนออกไม่ได้
เน่เน่มาขับเน่ไอ้ป้ามาขับป้า
ชนให้หน่อยพี่พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เฮ้ยมันมันต้องห่อตรงนี้มันต้องห่อตรงนี้
พี่ครับพี่เขาบอกว่าห้ามมาศพขึ้นรถนะ
ต้องห่อตรงนี้ต้องห่อตรงนี้
งั้นก็ห่อเลย
อ๋อต้องห่อพื้นใช่ไหม
ต้องห่อพื้น
ต้องห่อพื้นต้องห่อพื้นต้องห่อ
อย่าคาตีนอย่าคาตีน อ่ะห่อเลยห่อเลยห่อเลย
มีมีศพเหลือไหมครับมีศพเหลือไหมครับ
ห่อเลยนะ
เช็คศพครบดีๆนะ
เลยเพื่อนกูห่อแล้ว
พี่พี่เบิร์ดเบิกรถตัวเองยัง
ป้าป้ามาขับป้า
ห่อเลยห่อเลยเขาบังคับ
ใช่ห้ามห้ามขับออกมานะ
ป้าป้ามึงไปขับป้า
ขับเลยลูก
มึงไปขับป้า
อย่านัวอย่านัว
โอ้ยพูดทีละคน
ป้าเชื่อใจหนู
อย่านัว ฟังฟังใครเบิกรถไม่มันเบิกรถได้เลยนะไม่ต้องพา
ป้าอุ้มสองก็เกมสิ
เกมอะไรลูก
เออมึงไม่ขับเหรอป้า
ป้าขับไม่เป็นลูก
ไอ้เหี้ยคือกู
ถ้าหนูจะให้ป้าขับเดี๋ยวหนูไปเอาเบลเลอร์มา